ค่ะวันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ PoRoRo Aqua Park สวนน้ำ PoRoRo อยู่ที่ Central บางนากันนั่นเองค่ะ พอซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็น wristband แบบนี้มาใส่ที่ข้อมือนะคะ ก็ใช้สำหรับการเข้าออกเนี่ยแล้วก็ซื้อของอะไรผ่านด้วย wristband อันนี้เลยนะจ๊ะทุกคน
อันนี้ โอเค
นี่ค่ะทุกคนทางเข้านี่ก็จะมีแบบว่าการ์ตูนโปโรโรให้เราดูไปตามทางแต่เด็กคงไม่ดูหรอกเพราะว่าคงอยากจะวิ่งไปเล่นน้ำเต็มแก่แล้วดูน้ำขิงสินำหน้าไปนู่นเลยนะคะ ทุกคนไปดูกันดีกว่าเข้ามาแล้วจะเจอกับอะไรกันบ้างนะคะ ว้าว นี่ค่ะทุกคนเข้ามาอันดับแรกเราเจอกับห้องน้ำสำหรับเปลี่ยนเครื่องแต่งกายทั้งชายและหญิงนะคะทุกคนงั้นเราเข้าไปจัดแจงกันเลยนี่นะคะ เราก็เช่าล็อกเกอร์มานะคะล็อกเกอร์ขนาดใหญ่เลยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เก็บของที่มากๆเราเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่จะไปเอาห่วงยางเราก็ไปเช่าห่วงยางกันนะคะทุกคนเพราะว่า มันมีสไลเดอร์หลายๆตัวที่ต้องใช้ห่วงยางนี่เข้ามาโซนแรกเราเจอก็จะเป็นโซนของเล่นเด็กค่ะทุกคน
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาน้ำขิงไปส่งเล่นสไลเดอร์กัน โอเค ไปกันเลย ไปเดินขึ้นไป ได้เหรอ
สรุปสไลเดอร์แรกเขาไม่ให้ใช้ห่วงยางนะทุกคนก็เป็นอันแรกที่น้ำขิงเล่นนะคะ ก็ไปแล้ว ว้าว ดูนะสนุกเหมือนกันแต่ว่าแม่โอลิไม่ได้เล่นนะคะ สุดท้ายแม่โอลิต้องถือห่วงยางเดินลงมาให้นะคะทุกคนนี่ค่ะ ไปแล้วเห็นตัวน้ำขิงไหวๆแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนนั่นไง วู้ก็คือแบบมันก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะทุกคนกำลังดีเลย แล้วก็ไปเล่นอันที่2อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นห่วงยางโดยเฉพาะของเขานะคะ ก็คือสีฟ้าเท่านั้นสำหรับเครื่องเล่นอันนี้ อันนี้คือน่าจะเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดแล้วแบบว่าดูดีสุดแล้วก็สูงสุดด้วยทุกคน แต่ว่าน้ำขิงบอกว่าในเนี้ยสวยที่สุดเลยนะแม่ ว้าวไปแล้ว นี่นะคะ ทุกคนก็จะผ่านเข้าไปในอุโมงค์มุดๆแบบนั้นแล้วก็จะไปโผล่ตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวเห็นน้ำขิงยังไหวๆมายัง นี่นะคะเห็นหัวไหวๆมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ตอนน้ำขิงที่โผล่ออกมาด้านล่าง จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปถ่ายตอนด้านล่างเลยไหนไปดูซิมายังมายังลุ้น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  ออกมาแล้วค่ะว้าวน่าสนุกไม่ใช่เล่นเลยนะคะ ทุกคนแม่ก็คือไม่ถ่ายกันชั้นบนเลยนะอ่ะแล้วก็ไปเล่นกับอันต่อไปสไลเดอร์อันที่3นะคุณอันนี้ก็จะแบบว่านี่เดี๋ยวเขาจะแบบว่ามีบ่อพักด้วยนี่เดี๋ยวอันนี้ก็สไลด์วืบฟึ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 บลงไปแบบนี้ก่อนเลยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ดูน่าสนุกนะ แต่แบบว่ามันเห็นแบบเห็นวิวนี่แล้วมันจะไปที่ตรงนี้เดี๋ยวแม่วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนนี่มันจะเป็นบ่อพักตรงนี้ทุกคนซึ่งมันจะมีเชือกให้เราเนี่ยค่อยๆไต่เชือกไต่เชือกก็ดึงเชือกเข้าไปนะคะกระดึบกระดึบไปเพื่อไปลงต่อยังสไลเดอร์อีกต่อนึงนะคะ ทุกคนก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดึงเชือกช่วยเราอยู่ด้วยนะคะ ทุกคนนี่นะน้ำขิงเอาไปถึงยังนะคะกระดึบกระดึบกระดึบไปนะทุกคนอ่ะ เห็นไหมมันก็จะมีสไลเดอร์ต่ออยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเขาก็จะแบบช่วยนะ ให้แบบว่าอ้าวไปเด็กอ้าวไอ้หนูไปต่อได้ไปแล้ววืบ
มาแล้วเอาหัว
แล้วความสนุกก็ตามมาที่ 2 รอบ 3 รอบ 4 รอบไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ที่นี่ก็เรียกได้ว่าเครื่องเล่นเขาน่าสนใจดีนะทุกคนอ่ะนี่นะคะก็มาที่เจ้าดราก้อนอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าใช้ห่วงยางเนี่ยมันสนุกกว่าแบบไม่ใช้ห่วงยางนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ไปเปลี่ยนกันที่นี่ค่ะเป็น สระน้ำวนนะคะ ก็ลอยคอตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปได้อย่างสบายใจ สามารถชมวิวแบบว่าวิวรถวิ่งอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะทุกคนนี่ ก็มาสู่ตรงนี้นะคะบ๊ายบายสำหรับที่นี่นะคะก็จะมีโซนโซนนี้ก็จะเป็นแบบสระว่ายน้ำนะก็ดูความสูงกันด้วยนะคะว่าลูกเราเล่นได้หรือเปล่านะจ๊ะแต่ถ้าหากว่าใครแบบว่ากลัวร้อนตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนเด็กเลยอะแบบว่าน้ำตื้นมากแบบก็จะมีร่มให้กลัวเด็กไม่สบายอะไรแบบนี้นะคะสำหรับอาหารการกินในนี้บอกเลยว่าเขาห้ามเอาอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาก็ต้องเข้ามาซื้อนี่นะคะราคาก็แอบแรงแรงเหมือนกันนะทุกคนก็เตรียมใจนิดนึงแล้วกันเนาะก็ ถ้าไม่อยากหิวมากก็กินข้างนอกมาให้อิ่มก่อนแล้วกันนะคะทุกคนอ่ะเล่นกันเสร็จสรรพแล้วเราเข้ามาอาบน้ำที่นี่ก็โอเคนะห้องก็แบ่งเป็นสัดส่วนนะคะแล้วแต่ละห้องก็จะเป็นรูป Pororo แบบนี้เลยนะคะใช้ได้เลยค่ะสะอาดสะอ้านดีแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะก็เผื่อใครไม่ได้ติดมานะคะ
เดี๋ยวสวนน้ำกันเสร็จแล้วนะคะทุกคนสนุกไหมคะ สนุกมากเลยค่ะมีน้ำขิงเล่นน้ำนะคะวันนี้แม่โอเอ๋วคือไม่ได้เล่นนะคะทุกคนถ้าคุณชอบพอแล้วทำยังไงนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย